สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาหารที่มีค่า GI ต่ำนะครับ ยิ่งค่า GI ยิ่งต่ำก็แปลว่ามีน้ำตาลอยู่ในอาหารนั้นน้อยนะครับ ค่า GI ที่สูงก็จะมีน้ำตาลในปริมาณที่สูงนั่นเองนะครับ ประโยชน์ของการรับประทานอาหารที่มีค่า GI ต่ำนะครับ เช่น เป็นการให้พลังงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ค่อยๆให้เรื่อยๆทีละน้อยๆนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกอิ่มได้นานขึ้นนะครับ หิวช้าลง ร่างกายมีพลังงานสะสมอยู่ในระดับที่สม่ำเสมอนะครับทำให้ค่าน้ำตาลในเลือดของเรานั้นอยู่ในระดับที่ปกติสำหรับคนที่ควบคุมดูแลน้ำหนักนะครับ ก็จะทำให้การดูแลน้ำหนักนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำนะครับ จะเป็นผักผลไม้นะครับที่มีค่า GI ต่ำ ตัวอย่างเช่น ฝรั่งนะครับ มีค่า GI อยู่ที่ 17 นะครับ เชอร์รี่อยู่ที่ 22 มะม่วงเขียวเสวยดิบอยู่ที่ 28 แก้วมังกรอยู่ที่ 37 แอปเปิ้ล 38 สตรอเบอรี่ 40 ส้ม 44 แครอท 49 และชมพู่ 50 นะครับ พวกผักผลไม้เหล่านี้นะครับ ที่ผมแนะนำมีค่า GI ไม่เกิน 50 เลยนะครับ มีระดับน้ำตาลอยู่น้อยมากนะครับ รับประทานได้มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะครับ แล้วยังไงฝากเพื่อนๆติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ